เห็ดระโงกบ่นี่ เห็ดระโงก เห็ดระโงก คือโพดแท้นี่ โธ่ พุ้นน่ะ เห็ดระโงก สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งของป่า ตลาดของป่า มีแต่เห็ดครับพี่น้อง บางทีละเทิงเห็ดเผาะ เห็ดระโงก เห็ดปวก เห็ดไคก็มี นี่กำลังตักอยู่นี่พี่น้อง กำลังหยุมๆ อยู่นี่ เข้ามาเบิ่งนำกันนะ โอ้โธ่ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย เห็ดปวกมันคืองามแท้
แม่นค่ะ มันบ่มี
มีแต่ดอกตุ่มๆ สวยๆ เลย สวยๆ เหมือนคนขายเลย โอ้ย ยิ้มปุย
กำลังจ่มหา
กำลังจ่มหาสิ
ข่อยกำลังจ่มหาเจ้าอยู่
อันนี้เห็ดไค เห็ดไคตูม อันนี้เห็ดเผาะยังมีอยู่ตัวนี้ เห็ดเผาะนี่ เห็ดเผาะ เห็ดปวก เห็ดไค เห็ดระโงก มีเบิดพี่น้อง เอา ตอนนี้อีแม่กำลังหยุมเอาเห็ดอยู่พี่น้องนะครับ ตลาดของป่าริมโขง พามาเลาะมาเบิ่งอีกแล้วพี่น้อง เอ้ย ผู้ใดอยากได้โอนเงินมาเด้อ สิซื้อให้ ผู้ใดอยากได้โอนเงินมาโลด สิซื้อให้ดอก เนี่ย สีเหลืองๆ งามๆ นี่ ใครอยากได้โอนเงินมาโลด สิซื้อให้ดอกพี่น้อง บ่มีเงินซื้อแล้วตอนนี้ <laughs> ถ้าแต่พี่น้องโอนเงินมาโลด ไป เดี๋ยวไปเบิ่ง โอ้ หัวหน้าไก่ล้างสดๆ เลยตัวนี้
ครับ
ปาดโธ่
แกงเฮียง
แกง ล้างแกงกินบ่ได้นี่
แม่นครับ
โอ้ย ว่ามันสิล้างขาย
บ่ครับ ล้าง
โอ้ ล้างแกงกิน
ครับ
จักโลละกินเนี่ย
2 โลครับ
โอ้ย กินจักเฮือนเนาะ 2 โลนี่เนาะ
กินสองคนครับ
กินสองผัวเมีย
แม่นครับ
เฮ้ยเนาะ คักขนาดเลยหัวหน้าไก่ข่อย กินสองคนปะนะ เห็ดปวก เห็ดปวก นี่เห็นบ่ ปวก อ้าวเถอะ จะได้สิล้างแล้วง่ายล่ะพ่อ พ่อเฮ็ดไป
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ แล้วยามใดแกงยามนั้น
ตัวล้างออกแล้วก็ขี้ดินออกไปครึ่งหนึ่ง
ครับ
เนี่ยล่ะ พี่น้องเอ๋ย ผู้ใดอยากได้ก็โอนเงินมาหาอาจารย์ลอยโลดเด้อ เดี๋ยวสิซื้อให้ งามงามเห็ดมื้อนี้ จิโปมก็มีอยู่ตัวนี้ นี่ๆ จิโปมนี่ จิโปม จิโปม อันนี้แบบบ่ทันได้ใส่ขี้ แบบใส่ขี้ก็มี อันนี้ฝ้ายบ่นี่ เอื้อย อันนี้ฝ้ายเนาะ อันนี้ฝ้ายเด้อนี่เด้อ มีทั้งฝ้าย ฝ้ายก็เพิ่งมา เพิ่นล้างไว้บางทีล่ะพี่น้อง เพิ่นล้างไว้โดยเฉพาะเห็ดระโงกเหลือง ล้างไว้นี่มันจังบ่ยาก ผู้ใดจะแกงเอาไปแกงโลดนี่ ตัวล้างแล้วนี่ ผู้ลางคนว่า โอ้ย ตัวนี้ดีกว่าว่าซั่น ตัวนี้ไปมันต้องได้ล้างเลยพี่น้องนี่ มันต้องได้ล้างอีก ถ้าเอาแบบนี้ก็คือเราเสร็จแล้ว เอาไปแกงเลย ตัวไข่นี่มันคืองามเถอะ เหลืองอุยหุย เห็ดระโงก คัดแต่เหลืองๆจังซี่ก็ได้ตัวนี้ เพิ่นเฮ็ดเป็นจาน เฮ็ดเป็นโลเฮ็ดเป็นถุงก็ดี ถุงเท่าใดโลเท่าใดล่ะ
โล260
โอ้260ตอนนี้ อันนี้เด้อันเป็นจานแนวนี้เด้เอ้ย
จานละ200
อ๋อจานละ200แบบนี้เนาะ แบบนี้เราล้างเสร็จแล้วในจานละ200นะครับล้างเสร็จแล้วจานละ200แต่ถ้าเป็นกิโลเนี่ยยังไม่ได้ล้างเนี่ย260เห็ดเผาะฝ้ายได้เอ้ย
70 บาทจ้า
โอ้เห็ดเผาะฝ้ายโลละ70 บาท สำหรับผู้ใดมักกินเห็ดเผาะฝ้ายอ่อนอยู่ได้แม่ อ่อนอยู่นี่ เห็ดเผาะฝ้ายแต่ว่าสนุกล้างผู้ใดมักล้างก็ล้าง <laughs> เห็นบ่ล่ะราคาเห็ดกับพอฟังอยู่ได้พี่น้อง เห็ดไข่เพิ่นขายจังไดเธอ คนสวย
ซื้อแน่
เห็ดไข่ขายจังไดจ๊ะ
200เอา108กับ105
โอ้เตี้ย200ปกติขายจานละ200นี่เห็ดไข่เนี่ย เห็ดไข่จานละ 200
เฮ็ดบ้านนะเอา80นะอ้าย
เอาไปสลับไปปิ้งไปตำไปป่นเนี่ยจานหนึ่งก็ประมาณขีด2 ขีดนี่ล่ะ จานละ100 200ก็มีนี่จานละ200อันนี้จานละ100
ครึ่งกิโลบ่ได้หั่น
นี่ไหมนี่ไหม
ตัดตีนให้อีกไอ้น่ะ
นี่ไหมแม่ไหม
แม่นอยากได้4
ตัดตีนให้อีกไอ้น่ะ
ขีดตัวนี้
80 บาท โอ้อัน180
โอ้จานคุณ108 ตัวนี้จานละ 105
โอ้จานนี้จานใหญ่นี่ นี่คือโยเครื่องโลตัวนี้ ตัวนี้คือ
ตัวนี้จานละ105ซื้อให้แน่นอน
ส่วนตัวนี้นั่นอาจจะประมาณ3 ขีด4 ขีดโอ้
150นะซื้อให้แน่ร้อยคนรอเร็วๆ
โฆษณาให้พี่น้องเพิ่นโอนเงินมาก่อนจังสิมาซื้อ <laughs> ข่อยบ่มีเงินซื้อกว่าสิให้พี่น้อง โอนเงินมาก่อนจังสิซื้อให้ซั่นเด้ เฮ็ดจังไดแหละมันบ่มีเงินโอ้อันนี้มันบานละตัวนี้
80นะโหลด
โอ้นี่ว่าอันว่า80 บาทนั่นโอ้จานละ80จานละ80เพราะว่ามันบานเอาไปปิ้งตำพี่น้องซั่นเด้ นี่เห็ดเผาะอีแม่อันนี้หนังเนาะแม่เนาะ
จ้า
อันนี้หนังนะจ๊ะพี่อู้จุนพูนอยู่พี่ เห็ดเผาะหนังนะจ๊ะ โลเท่าไหร่แม่หนังเฮาซุมื้อนี่
180จ้า
180
จ้า
เอาคือถือกว่าเก่า
มันแก่กว่าเก่าเนาะ
เอามันแก่ก็ได้พี่น้องเด้อมันแก่กว่าเก่าเลยเด้อบอกตรงๆเลยเด้
สิมาขาย
บ่ได้คิดตัวพี่น้องเด้อ
สิมาขายราคาเก่ามันก็บ่แม่นแหล้วเนาะ
เออมันออกโดนแล้วมันออกมาเรื่อยๆแล้ว
ออกแต่พร้อม ออกมาแต่พร้อมอีแม่พุ่น
<laughs>
60 กว่าปีละ
มันแก่กว่าเก่า เราก็เลยว่ามันถือ180 บาทแต่ว่ามันแก่กว่าเก่าปาดถุงนี่ไหม
350 จ้า 1 กิโลแม่น้
อันนี้บอกแม่ 350 บอกโอ อันนี้ดอกตูม
นี่เจ้าของเขามา
ใส่ได้เจ้าของเขา
นี่
โอ้นี่ได้เจ้าของเขาไปหาเลาะ หาลูกค้าอยู่ เอา งามอยู่ตัวละมานี่เฮ็ดงามๆเลยพี่น้อง
งามงามคือผู้ขายนั่น
แน่ใช่ล่ะโอ้ผู้ใดผู้นี้ติโอ้ <laughs> งามคือน้องข่อยงามคือน้องข่อยนี่ตัวนี้ นี่ล่ะตัวนี้ละงามนี่ล่ะ ตัวนี้งามงาม เออถุงนี้งามเลยนี่
นั่งเนื้อตัวใดนั่ง
โอ้ยสวรรค์เฮ็ดพี่น้องโอ้ยพอจะได้โอนเงินมาได้สิซื้อให้ พอจะได้โอนเงินมาโลดสิซื้อให้นี่ตัวล่างแล้วก็มีนี่
ล้างแล้วละเด้อ
อันนี้ไฟบ่นี่
พายกับหนังร่วมร้อยเดียวร้อย
โอ้ เห็ดเพาะรวม ล้างแล้วเนี่ยเห็ดเพาะรวมล้างแล้วเนี่ย ถุงละ100ว่าติ
ร้อยเดียว
เห็ดเพาะฝ่ายได้อพี่น้องเด้อ
อ่อนฝ่ายอ่อน
นะครับ ฝ่ายอ่อน ถุงละ100ล้างแล้วเด้อนี่ พอจะได้ก็ทักมาโหลดเบอร์โทรอยู่ โทรหาอาจารย์หลอยโหลดก็ได้แอดไลน์มาโทรมาแอดไลน์มาก็ได้นะครับแต่ว่าก็โอนเงินมาโหลดเดี๋ยวสิซื้อให้เพราะว่าอาจารย์หลอยบ่มีเงินซื้อแล้วตอนนี้มีแต่สิหาซื้อให้พี่น้องอย่างเดียว นี่ไข่ปลาไหนก็ได้ ปลาโขง ปาดพุ่นน่ะผู้เมียสับปงปงอยู่บ่ผัวนอนขาขึ้นห่างอยู่
หวานขนาด
โอ้ยสว่างขนาดเลยเหรอ <laughs> โอ้เฮ็ดหลายพี่น้องมันเฮ็ดหลาย มาเด้อกินข้าวเด้อ เออบ่อยากก็บ่เป็นหยัง <laughs> แม่ค้าขายเห็ดกำลังกินตำบักหุ่ง พุ่นน่ะเยืองยางเยืองยางอยู่พุ่นน่ะ ใครอยู่ดอกกินตำบักหุ่งบ่คือกินเบียร์กันกินเบียร์มันหายซะกัน <laughs> สำหรับปิ้งตำ นี่เห็นบ่เนี่ย โฆษณาให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อกินข้าวโลดเจ้าบ่เป็นหยังขอโฆษณาเอง จ้าโฆษณาโลดได้เด้อนี่ นี่เห็นบ่พี่น้องเป็นจานเป็นจานก็มีเห็ดตุ่ม อู้ตัวนี้คืองามตัวนี้ ปาดโถ หลายอีหลีเห็ดไม่หลายอีหลี เห็ดเพิงก็มี ปาดไม่แย่ขัน เจ้าได้เห็ดหยังไม่แย่ขันคุณนายได้เห็ดหยัง อู้อันนี้เอาคือเห็ดดีแต่นี่เดี๋ยวขอเบิ่งตัวนี้ก่อน คือเห็ดดีแต่ครับเนี่ยพร้อมส่งแม่นบ่ครับคุณนายนี่ อันนี้คือเห็ดปวกถุงละโลบ่ครับเนี่ย ปาด ถุงละโล พี่น้อง โลเท่าไหร่คุณนาย โลเท่าไหร่เนี่ยขายจังได๋นี่420 1 กิโลทำเสร็จแล้วพร้อมแกง420 420 บาทพี่น้องปาดโธ่คือเฮ็ดดีแท้ถุงไหม ส่งได้เลยตัวนี้ ปาดมีหลายบ่เตือพี่น้องสั่งมาหลาย หลายเนาะ นี่เด้อพี่น้องเด้อเห็ดปวกเด้อ เห็ดปวกทำเสร็จแล้วอันนี้เฮาได้ลวกบ่ครับเนี่ย โอ้เห็ดสด เห็ดสดแบบว่าล้างแล้วก็แพ็คเลย โอ้แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อเห็ดปวก เห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคน เห็ดเพาะนี่ก็ล้างให้พร้อมนี่คือกันนี่ อ๋อโธ่อันนี้ก็ถุงละโลเนาะคุณนายเนาะ เห็ดเพาะหนังเนี่ย โลละ200แต่ว่าแก่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อบอกก่อนเด้อแก่จักหน่อยนะครับ ย่านพี่น้องเพิ่นว่าเอ้าเห็ดอ่อนอยู่บ่แก่จักหน่อยพี่น้องฟังคลิปแล้วฮู้เลยแก่จักหน่อย คันอ่อน 250 ตอนนี้ โอเคครับผม แต่ว่าตอนนี้คือมันออกดูแล้วเนาะ ต้องบอกพี่น้องนำแน่นะครับ อาจสิว่า เอ้า นี่ครับ นี่มันสิเป็นดอกประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ สังเกตเบิ่งสีสันมัน สะออน แล้วคือล้างงามแต่จะได้ ตุ้มๆ เลย โอ้ จ้างคนล้างพร้อม เอ้า นี่ของป่าของเปอ แมงแคงแมงเคืองก็มีคือเก่า ของป่าแมงแคงป่า เห็ดเผาะป่า หนังป่า ปลาแดกตอนป่า เด็กน้อยป่า ห่วย โอ้ย เด็กน้อยป่าบ่มีบ่ <laughs> ไม่ใช่ขัน เอา ผู้ใดอยากได้หยังทักมาหาอาจารย์หลอย โทรมาโลดก็ได้ แอดไลน์มาโลดนะครับ โอนเงินมาสิซื้อให้ ส่งให้พร้อมนะครับ ซื้อให้ส่งให้ จังว่ากันนะครับ พุ้นน่ะ มีแต่อันงามๆ เห็ดปวก เห็ดระโงก เห็ดไค เห็ดเผาะ มีเบิดครับมื้อนี้ อึ่งแห้งกบแห้งก็มี นี่ เขียดแห้ง อึ่งแห้งกบแห้ง มีเบิด บ่แม่นกบย่าง บ่แม่นอึ่งย่างนะพี่น้องเด้อ อึ่งแห้งเด้อนี่เด้อ อึ่งแห้ง อึ่งแห้ง เอาไปทอดไปปิ้งอีกเทื่อนึงนะครับ โอ้ ทางพุ้นก็ต้มหน่อไม้ โอ้ หลายอันหลายแนว เอา นี่จิโปมใส่ขี้ก็มีทั้งนี่ ใส่ขี้แล้ว อันคุณแม่อยู่กระบี่ข่อยว่าจังได๋เนาะ จิโปมมาแล้วเด้อแม่เด้อนี่ อีแม่อยู่ทางกระบี่ โอนเงินมาโลด ลูกสิซื้อให้ดอกแม่เอ๋ย <laughs> อิ่มแล้วบ่ กินข้าวนั่น เอา โอเค เฮ็ดหลายๆ มื้อนี้ คลิปนี้ก็สิเอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สบายดี สวัสดีครับ